สวัสดีทุกคนมาในี้ยุ่ไข่อยเคสสตูดิโอเลยทุกคนสวัสดีมาในเป็นคลิปที่เราสิมาใส่ชีวิตอยู่ป่าหนึ่งมือนั่นเองทุกคนเนาะเป็นอีพีที่สองเลยของเราในมือนี้ทุกคนเพราะว่ามือนี้เขาก็ได้ดังไฟติดวิถีลอยทุกคนแบบดังไฟแล้วก็ท้ายเปิดคลิปท้ายเลยเดินทุกคนแบบง่ายๆเลยนะมือนี้เ้าสิพาทุกคนมากินปีกปลานี่ทุกคนเนาะซึ่งว่าปลาเขาก็ได้ซื้อมากันทุกคนนี่เป็นปลาดุกทุกคนนี่เนาะ ปลาที่เราซื้อมาแล้วก็เตี๊ยม,มา้าทุกคนเนะาะเ้าสิบมาทุกคนมากินเข่ายู่ปลาแล้วก็มาใส่ซีอิ๊วปลาเองทุกคนไปบดปินการเจวิลลูมิน่าทุกคนไปเปุ๋ยน้ำกันเลยซึ่งว่าตอนนี้เ้าก็ปลาของเขาสามตัวนะทุกคนแต่ก็ถือืืเข่าเสียงไฟของเ้าก็ได้ดังพิทีร้อยห้าสิบห้าตัดใหม่ก่อนเพื่อเหตุบดปิ้นป่านี่ทุกคนเนาะไป,ไ,ปไปเปุ๋ยน้ำกันเลยทุกคน Wow. Wow. โหดแกงเว้ย เด็กคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เขาตัดใหม่มาทีบร่อยทุกคนเพราะว่าฮอชิดบอลใส่ปีนป่าเนี่ยใหม่น้องประมาณนี้ nè anh thì cặp gãng nương nè được con ใหรุด,ดนี่แหละทุกคนเนาะห้องกระเช็ดที่ประมาณนี้เนาะเพื่อเอาป่ามาใส่ก้นอืนอ่นเ้าเขาตกไปหาตัดไม่หีบุตรเนาะตัดไม่หีกบกว่ากิ้ไก่ยี่เท่านี้แหละเพราะว่าก็อยู่ไก่ไม่ไพยัยหล้ะก็อยู่ไก่หนาทุกคนเนาะสะดวกสบายที่สุดเลยสําหรับเมื่อนี้ของทุกคนไป ตั้นหีบไว้ทุกคนโอเคทุกคนซ่งวมาตอนนี้เขาห้าไม่หีบไว้ทุกคน mm hmm. เนาะเผื่อเอาเห็ดใหม่ปีงปลาเนี่ยของเข่าในนั่นเองทุกคนมาใหม่ก็มีเลย โอเคทุกคนได้เนาะไม่หิบพ่อเขาได้ไหมเนาะเอาซ้ำอันนึงพ่อก่อนคาร์ดิ่ฟ์เขาเสียมาตัดอีกไปไปเบิรงการปิ้งปากของเขาได้ไหมทุกคนเลยว่าสิออกมาเป็นยังไงทุกคนซึ่งว่าไฟของเอากันไดนนับทุกคนเออคือ นี่ไม่หีบทุกคนพอดีแหละ สวางามเลยตัวไม้ก่อเอาตัวไม้คนไม่หีบเขามันบอหมกขักตัวนะ เก่าเลยทุกคนโอเคทุกคนเชือว่าตอนนี้เขากะได้มีหีไปทิ้งร่อยทุกนาคาบบนเนาะเขากะจะไปล่างปลาเขากุก่อนหรือว่าเขากะปีปลาเองทุกคนไป โอเคทุกคนอันนี้เป็นปลาดูางเหาเนาะใส่เลยปีแบบจึงสี่เลยเลยนี่ นหอยอชิบีงสมี้ก่อนหอมีสามตูวทุกคนเสร็ว่าหอยิีปีงส,สองตัวนะเพราะว่าไมหีกวของหอยมันโบอันนี้โบได้สามตูวหอยเช้าไมหิใหม่ เลือกเวยลลางเอาทุกคนเนา ทุกคนไาดูกลองเฮาในม้อนี้นี่เนาะได้ทุกคนไปปีกเกือบก็โอเคแเล้วทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เขากัไดนไปนลางปลาหรือว่าเอาปลาใส่หมีหีไปเทียบร้อยทุกคนเนาะ เซวาตัวนี้เขาก็ตาการแบบปีงเลยทุกคนเนาะปีงสิเลยลูกสูงผูที่ ซุกหรือบบมือนี้ถ่ายรูปถ่ายที่ตามกมันกันน้ำกันเนี่ยทุกคนเลยปลาป่าของข้ิสุกหรือบบมือนี้ไฟก็ดับโอ้ย 아. <목소리도> ทุกคนซึ่งมาถึงตอนนี้เท่ากับเอาแต่ไม่รัว้วทุกคนเนะาะเพราะว่าเอาแต่ไม่รัว้วนี่มันกระโเป็นฟืนทุกคนนะเนาะเมาต้องที่พหาใหม่มาผสมสกันอีกคนเพื่อเฮ็ดให้มันเป็นฟืนนั่นเองทุกคนไะไฟของห้องนี่ก็ได้ดังสุดสองทุกคนเอ้ยพอสุดหนึ่งของห้องมันก็นได้ดับไม่ล้วนบเนนน่เป็นฟืนทุกคนเป็นคุณนี่สอหาไม่ฟืนก็ ถึงบ้าตัวนี้เ้าก็ดังให้มันให้มันก่อนมันเป็นฟุ่ยกันเนาะทุกคนเนาะเพื่อโอ้เฮ็ดมันเป็นฐานก่อนทุกคนเพื่อเ้าวเซลฟ์ฟ้าเขาห้าเนี่ยปีกมาจากเฉลยซุกแล้วก็งามขึ้นกรูเก่านี่เลยเฮ็ดให้ไฟดังให้มันเป็นฐานก่อน แล้วหอกกับเชียร์าปลาเขาจีถารุนมงน้ำกันทุกคน่าเ้าสิปีปลาซุกดูบอ่ในมือน,นีทุกคนโอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าไฟก็เอาก็ได้เป็นทานเป็เรียบร้อยทุกคนหอกจงเอาปลาเข้าใส่เลยพาเอาแล้ว พี่ลาขเขาหากับโบา,าย ป้าของเขามีสามตัวแล้วตุกคนเนาะซซ่งว่าเ้าสิปีขึ้นมดเลยเขียบคอเลย ซึ่งว่าคลิปนี้เขากะมากินเขาอยู่ปานอีกแล้วทุกคนเพราะว่าเขากะบริได้ไปหาปลาหาอย่างปลาตัวนี้เขากะได้เตรียมมาเป็นทีมลอยทุกคนเนาะมีทีมตีเอาลงไบตามกันนิดนึงเนี่ยทีมลอยเลยทุกคน โอเคทุกคนปลาข้ากับปีกทาลุ่นถาเบิ้งน้ำกันหลายทุกคนปลาไม่จะออกมาเป็นจริไ,ได้ทุกคนสีซุกหรือสีดิบกับทาที่ตามน้ำกันหน่ทุกคนเนาะไปโอเคนะทุกคนลองสึกว่าตัวนี้ห้าวกะนั่งถาปีกปลาของ้าวกะไก่กชิสุกเยอะๆทุกคนเนี่ยมันเลืง้งเลีวยวทุกคนเนาะ ซึ่งมาสร้างปลาเขาสู้ทุกคนฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งน,งน้ำหัวทุกคนเนาะซึ่งว่าเขาอยู่ไกลหน้าทุกคนนี่ฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ไกลหน้าทุกคนมาสิเป็นจีไนงามบ่เกือพังกระเบื้องททุกคนเนาะฮัปป้ากระเบือเมียจีไนเพราะว่ามันเหมือนบรรยากาศใกล้หัวได้ทุกคนเนาะอาบน้าอันนี้กะคือสิคัก,กได้ดีทุกคน นี่บรรยากาศอยู่ใกล้น้ำเด้อทุกคนนี่กับกุ๊บโนมัอยู่กับไก่โนมัเลยทุกคนนี่แหละทุกคนกบรรยากาศจสีนเนาะห้องกิจถาไปกินปีงปลาของเ่าทุกคนเนะาะปลาสิแตบหรือบ,บ่อไก่สุกเลยปลาทุกคนไฟจนดับเนาะขึ้นสุกเลยทุกคนเลย สุกแล้วจุกเลยทุกคนเนาะห้องกระจีทำการไปว่ากินเลยทุกคนเนาะภายในห้องกระได้รับทุกคนห้องกระจีเฮดบอลสถานที่นั่งกินก่อนเอาใบไม้ปูแต่ก็กินเลยว่ามีใบกล้วยไว้ทุกคนห้องกระจีน่งกินอยู่นี่แหละโอเคเดี๋ยวกคนเนาะนั่งกินข้าวน้ำกันเลยทุกคนเนาะปลากีแสบหรือบัวแสบกินน้ำกันทุกคนเมื่อนี้ห้องกระมาใสชีวิตอยู่ปลาคนเดียวทุกคน สิวๆเลยป่ะนากินข่าวกันทุกคนแต่ขอยอนุญาตตัางเกอะกันเด้อมาทุกคนมากินข่าวน้ำกันเด้อซุกแหละทิชคาวกันเดียมมากมีข่าวทุกคนถือติข่าวมาเนาะนี่ก็นั่งนั่งอยู่นี่แหละสบายขึ้นซุกแหละเนี่ยปีงปลาข้อในมือถือทุกคนสุกแล้วลสุกแล้ว เป็นการเสียเป็นลมลากินเลยหู้หอมไว้ทุกคนกินโคดได้โคดหอมมันนะกินขาวอยู่ปลาเาก้ีวข้าวกระป๋องมาทุกคนเลยนี่ปลาดุกนี่กินตัวหน่อยก็มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อจะถึงจะทาน แบสุกซึมั่นทุกคนอืมฮะ ปลาดุกมันมันเนาะหางอืมสิอืม กินคนเดียวชิวๆทุกคนวางครับวัไมินแกะครับเซอร์เนาะอ่้หอนเลยตัวเดียวก็อิ่มนะั้ากินสองตัว xem nó nó bi nó đẹp Hãy subscribe 2. อืมอืมอืมใช่ยิงขาวุ้ปลาทุกคนมาฟังแจ้งลวกแจ้งกานี่ทุกคนเนาะเพราะว่าใช้ชีวิตดูธรรมศาสตร์มันก็ดีที่สุดทุกคนอืม Ừ, ตัวที่หนึ่งกับเมือ่อเด็กทุกคนนะยังตัวที่สอง โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตัวนี้เขาก็กินเข่าเป็นทีบิ่บลอยทุกคนหรือว่ากินปลาของฮอกกี้เมื่อไปทีบิ่บลอยเนาะสลับขีนีกกับบุ้มี่ยังไลยทุกคนเนาะกัสิคอร่าทุกคนไปก่อนสลับขีนิกอะขันแบบบิ๊กเยอะคันมากลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกระจายกันต่อไปได้ทุกคนนะขยันกว่าเฮ็ดคลิปยังก็อย่าลืมคอมเมนต์มาษาคีบได้ทุกคนเนาะขยันใหญ่กว่าที่ยังเป็นโนอนนี่นั่นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาษาคีบ คันผู้ติดตามเข้าหอหนึ่งพัน 1, ทุกคนเน,นาะหอสีมาเฮ็ดคลิปนอนอยู่ป่าหนึ่งมือแล้วก็หน,น,นึ่งคืนนีน่ทุกคนเนาะฝากติดตามไปด้อทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนเนาะบ๊ายบายทุกคนแซ่บรลายมั้ยนี่ย